รถไฟฟ้าจีนเดี๋ยวนี้เนี่ยดูดีนะฮะ ออปชั่นก็เยอะดีไซน์ก็สวยราคาก็ถูกถูกอะไหล่ก็รอนานนานผ่อนกันแต่กุญแจส่วนรถก็ทิ้งไว้ที่ศูนย์บริการ <laughs> นี่จะชมหรือจะว่าเนี่ยแต่ทั้งนี้ฮะถ้าคุณกำลังมองหารถไฟฟ้ามือ 2 ที่มีมาตรฐานสูงมีบริการหลังการขายที่ไว้ใจได้เนี่ย Volvo C40 คันนี้น่าสนครับใครที่สนใจรถไฟฟ้ามือ 2 อยู่ผมแนะนำคันนี้เลยครับ นอกจากราคาจะไม่สูงแล้ว สภาพตัวรถก็ดี เลขไมล์ก็น้อย ประกันตัวรถกับเอกสารทุกอย่างก็ยังอยู่ครบด้วยนะครับ แถมเรื่องออปชั่นอำนวยความสะดวกสบายและความปลอดภัยต่างๆ ก็มีให้ใช้งานกันล้นครบทุกฟังก์ชัน บวกกับเรื่องบริการหลังการขายของรถแบรนด์นี้ที่มีมาตรฐานสูงตามแบบฉบับของรถยุโรปถึงเวลาที่จะต้องบำรุงรักษาตัวรถก็ทำได้เลย ไม่ต้องรออะไรนาน ใช้งานกันยาวๆได้แบบไม่เจอความจุกจิกแน่นอนครับเรียกได้ว่า Volvo C40 คันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกรถไฟฟ้าที่น่าสนใจมากที่สุดในตลาดมือ 2 แล้วครับ หากสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อเข้ามาสอบถามที่ Big Auto ได้เลยครับ